อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับเกม Lucky Neko นะสำหรับวันนี้นะครับผม ไอเกมมันชื่อว่าอะไรนะ ไอ Bounty Showdown สักอย่าง Wild Bounty Showdown ก็ปล่อยมันไปก่อนแล้วกันเนาะ ปล่อยมันไปปล่อยมันไปไม่ค่อยเล่นค่อยเล่นทีหลังไม่เล่นนะตอนนี้ปล่อยมันไปฮะมันเกลือเรื่องของมันนะผมยอมแพ้ โอเคมันเกลือเรื่องของมันนะผมยอมแพ้ละ <laughs> ยอมแพ้แล้ว ขอ bet 5 บาท30 รอบก่อนละกันครับทุกท่าน ไป Bounty ขอยอมแพ้ก่อนละกันนะครับผม เล่นแล้วไม่เข้าสักทียอมแพ้ละกันนะทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Lucky Neko อยู่กับคงเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้คงด้วยนะครับผมทุกท่านนะ กดให้จะดีใจมากเลยครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมนะฮะ นั่นแหละสวยมากเลย ไหนไหนมีอีกไหมไม่มีนะครับผมโอ้โห1.50ครับผมปล่อยไปชิวๆครับผม ชิวๆนะยังไม่มีอะไรมากครับผม โอมจะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์โอ้สวยมากเมื่อกี้ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเล่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเข้าดีๆครับผมก็ปล่อยไปไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เพราะเราก็คาดหวังอะไรจากตัวนี้ไม่ค่อยได้อยู่ดีนะ สวยงามมาก โอเคได้มาอีกนิดหน่อย 2.50 มาครับผม bet 10 บาทละกันนะ bet 10 บาทก่อนเบาๆสักรอบหนึ่งนะ scatter 4ตัวมาดูกันเป็นไง โอเคคูณ6ครับผมจังหวะนี้คูณ6โอเคสวยงามมาก 144 มา ขอเยอะๆขอเยอะๆ โอเค 32 มา16 16 บาทโอเค 40ครับผมสวยงามมาก ตอนนี้มา328กับคูณ8นะครับผม ก็รอครั้งตอนที่ได้เยอะๆอยู่นะ90 บาทโอเค สวยงามครับสวยงามสวยงามสวยงามไม่ได้เกลือนะ นั่นแหละครับแจ่มแจ่มแจ่ม สวยงามอะนั่นแหละคูณ14ไป7 บาทนะผมแจ๋ว ยังไม่มีอะไรเลย 109 บาท108 บาท36 scatter เข้ามาอีก4ตัวนะโอ้ตอนนี้ดูดีดูดีนะฮะ กำลังดูดีเลย scatter เข้าบวกอีก10ตัว โคตรสวยอ่ะ คูณ24นะครับผม จังหวะนี้แม่งโคตรดี คูณเยอะมาก โอเคแบบนี้แหละโคตรแจ่มเลย432ครับผมเข้ามาอีกโอ้โห แหมถ้าซื้อแถวมันเข้ามาแถวหนึ่งก็ดีนะฮะขอโทษครับผมลิ้นพัน เข้าโคตรสวยอ่ะตานี้โคตรดีกำลังดี ตอนนี้คูณ40แล้วขอให้มีเข้ามาเยอะๆอย่างนั้นแหละโคตรแจ่มอ่ะ กำไรกำลังดี เข้าอีกได้ไหมอ่ะพัดแถว2ไปเอาโหตัวเคมันยาวอะไรขนาดนั้นวะน่ะ ได้มา716ครับผมตังก็1,779 บาท กำลังดีครับผมกำลังดีนะ414ครับผมแจมแจมแจม คูณ52แล้วครับผม นั่นแหละยับ 648เข้าอีกนั่นแหละนั่นแหละ สวยงามมากโอ้โหโอ้5,600แม่ถ้าเข้าอีกนิดนึงก็จะดีกว่านี้อีก ไม่อยากจะคิดถ้ามันคูณ56แล้วเบ็ดสูงกว่านี้มันจะเป็นยังไง อยากรู้จังเลยว่ามันจะได้เยอะแค่ไหน มาอีกได้ไหมขออีกหนึ่งรอบรอบสุดท้ายแล้วโอ้โหยังไม่ได้เข้า คูณ66ครับผมโคตรสวยนะ 5,690 นะครับผมโอเคนะวันนี้เราได้กำไรมา 4,874 บาทคงอาจจะบอกแค่นี้นะเพราะคงกบเกลือนะเพราะว่าเกมไอ้วายบัตตี้โชว์ดาวมาทำโครงหลอนนะฮะ <laughs> มันทำโครงหลอนไปแล้วนะโอเคแล้วสำหรับวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คงด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน